สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิ้นคิมิไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคน หลังจากที่ได้ดูกับ MV เพลงโลเลของหนุ่มๆ Atlas กันไปนะ ซึ่ง MV น่ารักสดใส colorful มากๆนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะมารับชมกับคลิปเบื้องหลัง behind the scene ของตัว MV ตัวนี้ไปพร้อมๆกันนะ มาดูกันว่าหนุ่มๆจะน่ารักสดใสเหมือนใน MV หรือเปล่า โอเค เมื่อเราใช้เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกับเบื้องหลังถ่าย MV โลเลของหนุ่ม Atlas ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม อันนี้ไปทำการบ้านชื่อมาแล้วนะ แต่ว่าอาจจะยังจำไม่ค่อยได้แม่นๆเท่าไหร่นะทุกคน EXO EXO
เธอเป็นคน
โลแลโลแล
สวัสดีครับชาวเอลิสทุกคนนะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กันที่กองถ่าย MV เพลงโลเลนั่นเองนะครับผมเรามาอยู่กันที่ทะเล
ก็ ไอยะ
เพราะว่าเราเป็นคนโลเล เราก็เลยต้องเดินเซ แล้วก็ลงทะเลแล้วก็หายไปเลยไปเรื่อยนะครับผม
ไนซ์มีเล่นมุก
วันนี้เนี่ยเราเตรียมตัวกันมาเยอะมากนะครับ ก็ทำการซ้อมเต้นแล้วก็ปรับลุคของทุกคน ซึ่งผมก็ปรับเหมือนกันนี่
ว่ะ
แต่ว่าผมยังไม่เห็น เดี๋ยวจะเห็นในชุดที่2ว่าแบบทำสีอะไรมานั่นเองนะของทุกคนก็จะมีเปลี่ยนลุคเหมือนกัน เปลี่ยนเป็นสีชมพู เอ้ย เราไม่ spoil ดีกว่าอะ
ไม่ทันแล้วไหมลูก มีเปลี่ยนลุคกันก่อนถ่าย เมื่อกี้แชทหรือเปล่าน่ารัก เห็นแค่ตายังน่ารักเลย
วันนี้นะครับเราจะมีเซอร์ไพรส์ Erwin นะครับ
อีกเหรอ
<laughs>
<laughs>
พอผมนี่ตัดไปละก็จะซีน
หายไปหมดเลย
จากที่เห็นเป็นสีทองทองน้ำตาลที่เคยเห็นเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีออกเข้มๆเป็นสี
อืม
ว่ะ
สว่างแดงพอโดนแดดอะไรเงี้ยครับอย่างที่ทุกคนเห็นใน MV อะไรเงี้ย
ที่คุยกันไว้นะผมน่าจะเป็นสีผมแบบน้ำตาลธรรมชาติธรรมชาติครับเพราะว่าจากซิงเกิลที่แล้วผมทำสีสันไปแล้ว แล้วก็รอบนี้ด้วยชุดผมที่แบบมันเป็นสีสันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าผมต้องเป็นแบบสีธรรมชาติ เมื่อกี้พี่เจษเดินมาบ่นว่าอ๋อเคยกัดผมครั้งแรกตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูว่าของพี่เจษจะเป็นไงกัน
อืม
พูดเลยว่าถูกใจที่สุด
โอ้
เพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้ว่าสีส้มเป็นสีโปรดของผมอยู่แล้วอะไรเงี้ย
สีซับซ่าจริง
แล้วพอได้ทำสีนี้ก็เลยแบบดีใจอะไรเงี้ย แล้วก็ออกมาผมไม่รู้นะ แต่ผมชอบ ใช่ แล้วก็ผมว่าความยาวประมาณเนี้ยพอเซตออกมาแล้วน่าจะทำเป็นลูกเล่นอะไรอย่างอื่นได้เยอะผมคิดว่าโอเคครับ
ๆอืม
ใช่ใช่
ตอนนี้ทางร้านก็เหลือแค่เราสองคนเพราะว่าคนอื่นเสร็จกันตั้งแต่เช้าละ
ต้อง
ชมพูชมพูมาก
ใช่ผมเพิ่งมาตอนนี้เพอสอบทั้งวันเลย
ก่อนหน้านี้เหมือนมีคนเดาว่าน้อง muon ทำสีผมสีทองหรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
เห็นในทวิต
ก่อนหน้านี้แบบ มีทำผมสีทองหรือเปล่าเนี่ยมิวออนสีบลอนด์แน่นอน
เขาเรียกว่าสับขาหลอกครับ
สับขาหลอกครับผม
จริงๆเราม้วนทำสีชมพู
ใช่
ก็จะคล้ายๆสีพี่จูแต่พี่จูจะเป็นสีออกชมพูส้มสว่างขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย
ก็ MV มันจะเป็นยังไงถ่ายจะเป็นยังไงจะร้อนหรือเปล่า
โอ้ร้อนแน่นอน
ไปดูกันเลยครับ
ร้อนแน่นอน
ตอนนี้เราอยู่ที่เซตแล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งแต่งหน้าเสร็จน่าจะเป็นคนที่สองเพราะว่าพี่ไนท์นี่ลงไปถ่ายคนแรกแล้วครับผม
นี่ผมถ่ายเดียวกันเลยครับ
ใช่ครับ
อันนี้เอาแล้วเหรอ
เอาแล้ว
เปิดคนแรกเลย
ว้า
คนละเพลง
เธอเป็นคน lonely lonely ทำฉัน lonely lonely
ก็รู้เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind Lonely lonely เจอเธอครั้งแรก baby you are the one
Yeah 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 yeah
เพิ่มอะไรไหมครับเดี๋ยวว่า
อันเนี้ยรู้สึกว่าโอเคเลย แต่ว่าแค่ไหนเป็นคนติดขมวดคิ้วป่ะ
จริงไม่ติดฮะแต่ว่าถ้าแดดอะผมจะขมวดคิ้วไปเองพยายาม เลิกคิ้วอยู่ให้มันไม่ขมวด
แดดส่องตามา โอ้น่ารักจัง
ได้ครับ
ได้เวลาของดาราเบอร์ใหญ่แล้วครับ
เต้นได้ครับ ดาราเบอร์ใหญ่มาแล้ว
ไม่ต้องรีบระวังเสื้อ
ขาซ้ายไว้นี่โอเค พยายามลงน้ำหนักตรงนี้ขานี้นะเพราะขานั้นนะถ้าเหยียบมันจะยวบเยอะโอเค
โอ้
เมื่อกี้นะครับก็เราได้ทำการขึ้นไปบนรถแล้วก็
เห็นชุดแล้วเห็นชุดภูมิแล้วคือร้อนแทน
ขายน้ำหนัก
ร้อนแทน
เต้นแรงๆมากไม่ได้เราก็ต้องแบบพยายามแบบทิ้งน้ำหนักไปฝั่งที่แบบรถมันแข็งแรงกว่าอะไรเงี้ยแต่สนุกดีครับสนุกดีเพราะว่าอากาศดีมากๆแล้วก็กำลังใจเพียบเลยครับกำลังใจจากน้องๆที่มาเล่นทะเล มีแบบ bye bye ให้กำลังใจกันก็ ฝากติดตามผลงาน ATLAS ด้วยนะครับทุกคน
เป็นไงตะกี้พี่ถ่ายเป็นไง
ขาแข็งสิครับ
พี่ขึ้นไปบนรถเลยนี่ใช่
ใช่
ต้องขึ้นไปไงพี่
ก็ต้องขึ้นบันไดขึ้นไปแต่ว่าหมายถึงว่าเราโยกมากไม่ได้เพราะเขา save รถเนี่ยหรือไม่งั้นไม้หัก
ไม่แล้วถ้าพี่เต้นอยู่แล้วรถมันไหลลงทะเลมา
จบแล้วปิดตำนาน
ได้ซีนนะ
ได้ลอยได้ซีนลอยแทน
ลอยทะเลเหรอ
ลอยขาคุณ
เออร์วินจัง
เออร์วินจัง
วันนี้มันลุกอะไรครับ
หมอดู
หมอดู
ใส่ถุงมือมันไม่ใช่ถุงมือมันเป็นชุดเขาเรียกว่า bodysuit แล้วมันเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ทุกคนมันกดไม่ได้อะแล้วผมก็แบบอดเล่นโทรศัพท์อยู่คนเดียวเลยอะ
คือตั้งแต่เช้าแล้วเออร์วินจะเล่นก็คือบอกแทสเลื่อนที่ไหนซ้ายขวาซ้ายขวา
จริง จริงต้องให้แบบคนอื่นแบบทำแบบเล่นโทรศัพท์ให้แล้วเราก็ดูอะ
จริงๆเป็นซิงค์ของเออร์วิน แต่ว่าแทสอะ
ในเรื่อง
เลยติดเข้าไปนั่งกินพิซซ่าหลังรถด้วยครับผม
ทางกองมีพิซซ่าให้เรากี่ถาดเพราะว่าพวกเรานี่มันสายกินเยอะ
กินเยอะ
ผมว่าน่า take หนึ่งน่าจะเกือบหมดถาดแล้วล่ะเพราะฉะนั้นถ้าถ่ายกันเยอะเนี่ยก็น่าจะต้องสัก2-3 ถาด I know what you like 'cause you're my type แค่ได้เห็นตอนเธอเดินทำเอาฉันโคตรจะเพลินได้เข้าไปจับจอง and vibe with this song แต่เธอก็ยังไม่สนไม่แค่มา señorita
ว่าใช้คำว่าน่ารักพร่ำเพรื่อมาก
กินหน่อย enjoy หน่อย
ทีมงานแต่เบื้องหลังคือบิวสุด โอ้เล่นหูเล่นตา
ขอให้กินหลอกๆ
ขอให้กินจริงนะอย่างเงี้ย
เป็นปากนะตะเกียมันเป็นพ็อปขอให้กินหลอก
ในซีนเราต้อง shake แล้วก็ทำให้พี่จูกับพี่นายกินนะครับผมก็ไม่ใช่บาร์เทนเดอร์ผมก็ทำไม่เป็นหรอกแต่ก็จะพยายามแบบเอาให้เหมือนที่สุดอะไรอย่างนี้
เห็นชุดเออร์วินแล้วคือแบบร้อนแทน คุมทั้งมือเลยค่ะ
ครับผมก็ถึงตอนที่จะเป็นคิวสมาคมคนหัวสีต้องถ่ายแล้วนะผมตื่นเต้นมากกับเพลงเพลงนี้เพราะพวกเราตั้งใจทำกันมากเลยฮะน้องมิวตื่นหรือยังเนี่ย
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นละตื่นละจะใส่เหอะ
พี่จูมาชอบมาเต้นนั่งเต้นได้นั่งเต้นหน่อยนั่งเต้นได้ ทูช็อตที่ มา
ว้า
ไปขอสเปนขอสเปนมาล่ะ
อ๋อช็อตดีช็อตคู่
คลิปโหลดและ มา
ว้ายนายจู
มองหน้ากัน
คนสุดท้ายครับก็หมายถึงสุดท้ายสำหรับ part เช้า แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันเหมือนเขาดูอยู่ว่าจะให้นั่งหรือยืนอะไรอย่างนี้เท่าที่เดินดูแล้วทรายดูเต้นยากมากเลยครับก็รอดูกัน
part เช้า เจ็ดหล่อเข้มมากเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวผมต้องไปถ่ายแหละเดี๋ยวไปรอดูกันว่าฉากบนจะเป็นยังไงเนาะ
หันหน้าไปหารถหน่อยมองไปทางอื่น สูงหน่อย เสยเสยเสย
แน่นอนครับแต่ผมว่ามันสนุกดีแบบผม joy กับเพลงมากเลยนะเอาจริงๆอะไรเงี้ยชอบตรงป้ายข้างหลังมากเลยครับที่แบบมันมีโลเล่มีแอตลาสมีเอ็กโอผมว่าแบบมันมีลูกเล่นได้เยอะ
โคตรเท่
อะไรครับ
ผมดูอยู่
เอาจริงเสียดายมากท่อนแทดอะตอนแรกจะทำอันนี้แต่ลืมเสร็จอะ
ผมทำเพื่อพี่เจษ โอ้ยเมื่อกี้ผมดูอยู่ในที่โคตรดีพี่ชาย
เอเนจีโคตรดีพี่ชาย
เธอเป็นคน lonely lonely ทำฉัน lonely lonely
ชอบความแบบ energy ของทีมงานอะ บิวสุด
แบบว่าน้องลื่นหรือเปล่าบางอันมันดูเป็นท่าเต้น
ชีภูมิต้องมาอีก
ได้ครับ
ว้าว
ชอบไหมชอบไหม
มันยากเพราะว่ามันลื่นครับ ทรายอย่างเงี้ยใช่ไหม จะเป็นทรายฟูๆแล้วพอเรายิ่งเต้นเราก็ยิ่งโดนทรายดูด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 
ตลกอ่ะ
สุดยอดครับ นี่คนนี้เขาเตะทรายด้วย
จริงๆมันยากครับเพราะว่าเรา ปกติจะเต้นแต่ในพื้นห้องซ้อมที่มันแบบเรียบๆแน่นๆอะไรเงี้ยก็ครับตื่นเต้นดี
โอ้ หนุ่มแว่นตาคนนั้นน่ะ น่ารักเกินไปแล้วนะ
เหนื่อย
โอ้
วันนี้ผมก็นึกว่าแบบเฮ้ยพอเต้นไปรอบแรกผมรู้สึกเฮ้ยเหงื่อไม่ค่อยออกว่ะแบบวันนี้น่าเป็นวันที่ดีแต่เต้นไปแค่2รอบนี่แหละครับ ท่วมเลย
อันนี้มันจะเป็นท่อนผิดที่พี่ภูมิขึ้นมาร้อง เดี๋ยวตอนแรกเนี่ย
ครับไปคิว
โอ้เพิ่งเป็นน้องหมา
ไปขัดตัวเมีย ได้ไหม เดี๋ยวผมพยายามไล่ดูว่ามีของจริงก่อนครับ
โอ้มากันเป็นครอบครัวเลย ว่ะฝนตก
ตะกี้ฝนตกหนักครับกำลังแบบพวกเราเจ็ดคนกำลังเดินเข้าไปตรงกลางทะเลเลยครับเพราะมีที่นั่งแล้วเดี๋ยวพี่เจจะต้องซิงท่อนตัวเองอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าอยู่ดีก็ตกทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดแล้วก็ทีเดียว แบบแรงมากแล้วเราก็ต้องรีบวิ่งกลับมาครับตอนนี้ก็กระจายกันอยู่หลายห้องก่อนเรามาได้ขอสถานที่ก็จุดเทียนไหว้จุดธูปไหว้ครับผมนอนอยู่ตรงนี้แล้วก็แอบมองลิงวิ่งมาแล้วก็ปัดของไหว้ตกแล้วก็แอบกินหมดเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็กำลังจะไปถ่ายแล้วก็ฝนตกเลย
โอ้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่น้องปู
ตอนนี้นะครับก็เปลี่ยนชุดแล้ว นี่ก็จะเป็นชุดนี้ก็จะมีแบบที่พาดคอพาดหน้าอะไรอย่างงี้นะครับ ก็นี่ อันนี้ก็คือเวลาตอนนี้ก็คือประมาณ5 โมงกว่าแล้วดูมิออนดีกว่าสดใสแบ๊วๆน่ารักมิออน
แบ๊วๆน่ารัก
มีความแบบอากาศเย็นๆไม่อะไรกับใครตึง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 หวานเจี๊ยบ
หมดกันพี่เจษ
เจสงบ
เป็น
หวานจริง
เหมือนคนละร่างกับเมเดียคนแบบไม่ใช่คนเดิม
เสร็จแล้วมันกำลังคนเดิมขึ้นอยู่เอาอีกเอาอีกโอ้โหหล่อมากหล่อมากเลยสุดยอด
ถ่ายไปคือเท้าเปียกไปนะ
อะไรนะพี่
อ๋อเจ็ดโดนแกล้ง
ทำเอาฉันต้องเซไม่รู้จะคิดอะไร
เวฟเยอะๆ ใช้แบบ out of the box เยอะๆ เย่
เย่
Let's go.
เข้าโหมดจริงจัง
น้ำเข้าตาผมครับ
โอเคเรียบร้อย
แต่ผมทำได้เพื่อ MV ตัวนี้
พี่ภูมิไม่ต้องน้ำเข้าตาคอนเทนต์ได้ปะ
เฮ้ย
เฮ้
มีเรื่องกลางกองถ่ายครับทุกคน
แรงไปหรือเปล่า
Happy birthday อีกแล้วเซอร์ไพรส์แล้วมีเรื่องเซอร์ไพรส์ตลอด
วิ่งลงทะเลผมอยากเล่นทะเลมากเลยผมร้อนมาก
ไม่มีใครกลัวเท่าผมนะอยู่ข้างๆคนนี้
ผมจะแกล้งเอาแทดจุ่มไม่ได้
ไม่ได้นะ
ลู่วิ่งที่1นายเออร์วินแพทริกเพนนอส
ลู่วิ่งที่2นายพัฒน์ไพบูลย์โอภาสวัสดิ์
ลู่วิ่งที่3นายเดชาธรวานิชกุล
ลู่วิ่ง4นายณนนท์นามปิติ
ลู่5นภัสโพชัยไทย
ลู่7แห่ลู่
7แห่
นาจุมรนาพรครับ
ลู่7วิทยพลสมคิด
บี้เชื่อเลือดแล้วมันออกตรงที่เดียวได้ไงพี่ผมก็แบบตกใจอ่ะสีรองเท้าหลุด โดนแกล้งอ่ะมีคนกดผมลงไปในน้ำอ่ะ
No.
ไม่ใช่เรารักกัน
รักกันครับผม
โอเคทุกคน1 ทุ่มมาเจอกันที่ตรงนู้นนะจ๊ะ
ครับผม
ครับ
บรรยากาศเหมือนแคมปิ้ง
ใครจะโหดกว่า
โซโล่โซโล่
มันธรรมดาเอาตรงคือ
ไม่มีสาย
ที่เราจะเข้าถึงดนตรีมัน
ไม่มีสาย
ทำขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ใช่
สอนไม่ได้ใช่ไหมเรื่องนี้
แค่เรามีกีตาร์มันก็ถือว่าเราเข้าถึงดนตรีแล้ว
กีตาร์ที่ไม่มีสาย
ไม่มีสายก็ตาม
ทั้งอาทิตย์ข้างหน้าผมจะไม่ทำอะไรแล้วนะผมมาสำหรับวันนี้อย่างเดียวเลยคือเป็นแบบสุดๆอะเต้นกับทรายผมว่าทรายกับน้ำเนี่ยเอาเรื่องอย่างครับเพื่อทุกคนนะจำไว้นะเพื่อทุกคนนะ
ให้ใจเธอไปร้อยแต่เธอให้ฉันทั้
โอ้ acoustic version นะ ง่วงง่วงง่วง ว้า
เธอมันโลเลโลเลทำฉันโลเลโลเลก็รู้เธอไม่จริงใจ Can't get you out of my mind โลเลโลเล
ก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับ MV ของเรา เป็นไงครับทุกคนเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากครับสำหรับ3 วัน 2 คืนนี้
เวอร์ไปแค่วันเดียว ก็วันนี้เราได้เต้นจะหลาย ๆ พื้นที่เราไม่เคยเต้นครับ เช่นเต้นกับทราย เต้นกับพื้นทรายที่มีกระดานอยู่ข้างล่าง เต้นในน้ำอะไรอย่างเงี้ย เต้นกับทรายที่เอียง
เอียงคือสุด
ใช่ถือว่าเป็นการเต้นที่ท้าทายสำหรับพวกเราครับ
ใช่ครับ แต่เราก็ผ่านมันไปด้วยกันได้ครับ
ได้ไหม
ถึงจะมีลื่นไปบ้าง แต่ก็ได้อยู่ เพราะงั้นนะครับฝากเพลง Mayday Mayday นะครับ
โอ้ไนน่ารัก
เพราะฉะนั้นก็ฝากเพลง cover จันเจ้าแล้วก็
ฝากเพลงโลเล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  ก็มีไปดีไปดีแล้วกันครับผมก็ขอฝากเพลงโลเลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมกายอ้อมแขนพวกเราและทีมงานเนี่ยตั้งใจทำมันมากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับสิ่งนี้จากพวกเราไปจริงๆพลังงานบวกนี้ที่เราพยายามส่งให้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเพลงเพลงนี้แล้วก็ฝากติดตามช่องทาง
ติดต่อ
นี่ครับใต้นี้เลย
professional แล้วไง professional ละ
Professional
ใช่กด subscribe กด
กระดิ่ง
กระดิ่ง
ใช่
กดแล้ว
follow
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนมาก ๆ ที่ทำให้ผลงานชิ้นนี้ของเราเกิดขึ้นมาได้ ก็เราหวังว่าทุกคนจะชอบสิ่งนี้กันนะครับ แล้วเจอกันครับ
และเราจะปิดคลิปด้วยการลงทะเล ไม่ใช่ไม่ใช่
บ๊ายบาย
โลเลโลเลยะ
ทะเลทะเลอะ
ทะเลทะเลอะ
ไปไป
โอ้
ไปเล่นเล่นเล่นเข้าไปในซีนแล้วทุกคนเลย
MV เพลงโลเลที่ว่าสดใสแล้วมาเจอเบื้องหลัง MV นี่คือทั้งน่ารักแล้วก็สดใสบวกปนแสบๆซนๆฮาๆนะทุกคน น่ารักมากน่ารักมากหนุ่มๆ ATLAS นะก็ฝากไป ดูในช่องของหนุ่มๆด้วยนะคะกับเบื้องหลัง Behind the Scene แล้วก็เพลงโลเล โลเลโลเลโลเลตัวเดียวนะโลเล กับหนุ่มๆ ATLAS นะ ก็นั่นนะคะจบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็เริ่มกดกระดิ่งดูดีดูดิงเพื่อติดตามคลิปที่มีจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เร็วๆเร็วๆ
ไม่รู้จะคิดอะไร เธอมัน lonely lonely ทำฉัน lonely。